ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็ จะมาถ่าย หญ้า ที่เราปลูกเอาไว้ครับหญ้าเนเปียที่เราปลูกไว้หลังคอก หลังจากที่ได้ปุ๋ยได้น้ำ ได้ปุ๋ยคอกขี้วัวครับ นี่ครับ ก็จะสูงประมาณนี้ เป็นเวลาหนึ่งเดือนนะครับ ลำต้นสูงอวบอ้วนมากครับ ต้น เราจะรออีกประมาณ หนึ่งเดือนครับ จะได้ ตัดและบด ให้วัวครับ ตอนนี้ ทางฟาร์มเรามีเครื่องบดเป็นที่เรียบร้อยแล้ว นี่ครับพามาดู ได้ปุ๋ยคอกขี้วัวเรียบร้อยแล้วครับ แล้วก็ได้น้ำฝน ช่วงอาทิตย์ที่แล้ว ตอนนี้ลำต้นก็สูงยาวมาก เป็นเนเปียนะครับ หญ้าเนเปีย ครับพามาดูเราปลูกไว้ที่หลังคอกเลยนะครับ ครับเนเปีย ลำต้นเริ่มสูงครับ อันนี้ได้หนึ่งเดือนนะครับ ช่วงประมาณสองเดือนถึงจะ ตัดได้ครับ ประมาณตัดได้ ครับพามาดู นี้ที่เราถ่ายไว้ให้ดู ช่วง อาทิตย์สองอาทิตย์ที่แล้วครับ อันนี้ปลูกไว้ที่หลังคอกเลย ลองดู บรรยากาศ ครับวันนี้ก็ มีแค่นี้ครับ มาถ่ายให้ดูว่าหญ้าหนึ่งเดือน เป็นยังไง หลังจากที่ได้น้ำได้ปุ๋ยครับ สวัสดีครับ กดไลค์ กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ